สวัสดีเพื่อนๆโซเชียลครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วมายากลง่ายๆทำได้ที่บ้านอุปกรณ์ที่ใช้เป็นแบงค์แล้วนะไม่ใช่เหรียญแล้วคราวนี้ มาดู มีแบงค์ร้อยอยู่หนึ่งแบงค์วิธีทำผมจะม้วนแบงค์ให้คุณผู้ชมดู ม้วนแบงค์ร้อยนะครับ แล้วแต่เลยใครจะม้วนยังไงผมม้วนแบบนี้ครับได้แบงค์ร้อยแล้ว ก็รูดมัน ม้วนแล้วเราก็ต้องรูดมัน ดูแบงค์ร้อยแบงค์เดิมในมือไม่มีอะไรวิธีทำจะทำให้ดูนะครับ ม้วนแล้วก็มีแบงค์ร้อยอีกแบงค์หนึ่งออกมา ดูนะโอเคนะครับแบงค์ร้อยสองแบงค์ จากที่มีหนึ่งแบงค์โอเคครับ ฝากติดตามผลงานเหมือนเดิมเข้าไปที่ YouTube แล้วพิมพ์ว่ามายากลง่ายๆทำได้ที่บ้านขอบคุณครับ